เป็น MUT สองพันยี่สิบเอ็ด Exclusive Content ที่หลายๆคนก็รอคอยเลยนะฮะสำหรับ อี พี ที่ หก Signature Walk ครับ คอนเทนต์สุด Exclusive ของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด บน TrueID ทางช่อง MUT Reality Live ซึ่งสำหรับ อี พี หก Signature Walk เนี่ยนะครับ ก็มี Challenge มาให้ สามสิบ สาวงามอีกเช่นเคย โดยงานนี้ครับ สาวๆ ทั้ง สามสิบ คนจะต้องโชว์ท่าเดินสุดปังของตัวเอง ซึ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ คือสาวๆเนี่ยจะต้องเดินแล้วก็โพสต์ลงไปในสระว่ายน้ำแบบสวยสับเลยทีเดียวไปดูกันครับ สำหรับกรรมการตัดสินการเดิน Signature Walk ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือ อแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ คุณแพรว แพรววนิชนะครับ เรืองทอง รองอันดับ สาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ และคุณชรัมพล วัฒนเกษมนาถครับ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทโบต้าพีเวิลด์จำกัด และสำหรับใครที่เดินได้ดีเนี่ย มีเอกลักษณ์ก็จะได้รับรางวัล Best Signature Walk แล้วก็เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทเลยนะฮะ จากโบต้าปีไปครอง ซึ่งคนที่ชนะในกิจกรรมนี้ครับ คือ MUT ยี่สิบสอง เอลซ่า เอ่อกชกชกรครับ
เบะปากตามเลยแบบอืมมันได้มันได้เดินดีจังเลยลูก ชอบค่ะชอบชอบชอบความมั่นใจ เก็บกล้องทุกมุม
จริงตรงเนี้ยไม่ไม่มีลมเลยรู้สึกว่าเป็นคนเดียวที่เดินมาแล้วผมปลิว
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าไปดิวกับตรงไหนมาหรือเปล่านะครับ
Number ที่ได้รางวัลชนะแคมเปญในวันนี้ของ อี พี Signature Walk ได้แก่ ยี่สิบสอง ค่ะ เอลซ่าค่ะ
ส่วนงานกาล่าดินเนอร์ที่เขาใหญ่ในคืนวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สามสิบ สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อวดโฉมเรียกว่าสะกดทุกสายตานะครับ แล้วก็สาด inner จัดเต็ม เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและเป็นกำลังใจให้กับสาวงามที่ได้ทำกิจกรรมอย่างมุ่งมั่นตลอด แปด วันครับ ซึ่งในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอลิเวอร์ กิตติพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมาร่วมงานนี้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับยังได้มีการประกาศรางวัลพิเศษ สอง รางวัลครับ คือนางงามรักเขาใหญ่ ซึ่ง MUT ศูนย์สาม ไข่มุกได้คว้ารางวัลนี้ไปครอง ได้รับสายสะพายนางงามรักเขาใหญ่นะครับ ออกแบบตัดเย็บโดยห้องเสื้อวัฒนา แล้วก็เงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาท ต่อด้วยรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับ ที่ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาได้ทั้งงานเลยนะฮะ โดยผู้ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดได้แก่ MUT ยี่สิบสี่ ครับ อุลลี่ พิมนารา ได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ ก็ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าสาวนักสู้คนใดจะพิชิตตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองได้ โดยจะมีการแข่งขันในรอบชุดว่ายน้ำ Best Swimsuit ที่เขาใหญ่นะฮะในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม แล้วก็รอบ Preliminary Show นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แล้วก็รอบ Final Show ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แฟนๆนางงามก็สามารถติดตามคอนเทนต์สุด Exclusive ผ่านทาง True ไอ ดี นะครับในช่อง MUT Reality Live ได้เลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ